อ่าวิธีการ uninstall นะครับโปรแกรม xampp ออกไปนะ อาจารย์สอนอย่างนี้นะครับ ให้เราไปที่ด้านบน Apple นะครับ about this Mac แล้วก็มาที่ storage นะ มาเลือกที่ manage ครับ แล้วไปที่ application ตอนนี้เราก็ค่อยๆเลื่อนลงมา หาโปรแกรมที่เราจะลบออกนะครับ อาจารย์จะคลิกที่ตัว xampp เสร็จแล้วก็เลือก delete โอเค ก็ลบทิ้งทั้งหมด สามสิบห้า เมก สามสิบหก เมกนะครับ นี่คือวิธีการลบแบบถูกต้องไม่ค้างอยู่ในเครื่องนะครับ delete เรียบร้อยนะครับ ผมกลับไปเช็คดูยังอยู่ก็ลบทิ้งอีก มีอยู่ด้วยกัน สาม สอง สาม แฟ้มแล้วก็ move to trash เลยครับ โอเค ก็มาที่ถังขยะ empty trash ด้วยนะครับ มันก็จะทำการลบทั้งหมดทิ้งไป ประมาณนี้เราก็ปิดไป นี่ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการลบนะครับ ปิด โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการลงตัวใหม่ โอเคครับ เราก็จะไปลอง search ใน Google ดูนะ อาจารย์ก็จะคลิกที่ Google โปรแกรมที่เราจะลองใช้งานคือ xampp X A M P P xampp นะครับ เราก็จะลองดาวน์โหลด ก็มาที่หน้าตัวเว็บไซต์ของเขานะ apache friend dot org นะครับ อาจารย์ก็จะคลิกตัว xampp installer เนี่ย คลิกเข้าไปพอรอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นหน้านี้มา เราก็จะเลือกเป็นเวอร์ชันสำหรับเครื่อง Mac นะครับ ด้านขวามือนะ อาจารย์ก็คลิกเข้าไป โอเค หลังจากที่เครื่องทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะไปคลิกที่มุมนะ เปิด xampp ขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป รอแป๊บหนึ่งให้มัน verify ก่อน เมื่อมันทำการ verify เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ เราก็จะจับไอตัว xampp เนี่ยไปใส่ในแอปพลิเคชันของเราก็ลากเข้าไป แล้วก็รอให้มันทำการ install เข้าไปให้เรานะครับ ไฟล์ก็ประมาณ ห้าร้อย เมกนะ เท่าที่ดูนะครับ ปิดไป จากนั้นอาจารย์พับเก็บไว้ก่อน ไปเปิดที่แอปพลิเคชันนะครับ เลือกที่แอปพลิเคชัน อาจารย์ก็จะไปหาแฟ้มของ xampp โอเคมาแล้วตรงด้านล่างนะ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ มันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งนะ อาจารย์ปิดไปก่อน โอเค เราก็จะเปิด Open จาก apache friend dot org ครับ ขึ้นหน้าต่างนี้มา เราก็เดี๋ยวนะ มันจะมีปุ่ม start เราลองกด start ดูนะ คลิกที่ start ก่อนนะครับ error start โอเค ไม่เป็นไร แต่มันก็เป็นสีเขียวแล้วนะ ทีนี้มาคลิกที่ tab service นะครับ มันก็จะมีตัวเนี้ยที่เราต้องการคือ MySQL อาจารย์ก็ active จะ active ทีละตัวก็ได้ หรือจะเลือกเป็นแบบ start all ก็ได้ด้านล่างนะครับ คลิก start all แล้วกันจะได้เร็ว ก็คลิกที่ด้านล่าง start all นะครับ โอเค ให้มันเป็นสีเขียวให้หมด จากนั้นตัว network อันนี้ มันน่าจะเป็นตัวบนนะครับ local host นะ colon แปดศูนย์แปดศูนย์ จะต่างกับไอตัว แมม เมื่อกี้นี้นะ ที่เราเคยลงไปอันนั้น แปดแปดแปด นะครับ นี่เรา แปดศูนย์แปดศูนย์ เราก็ต้องจำไว้นิดหนึ่งนะ localhost colon แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ แล้วก็กด enable ให้มันเป็นสีเขียว จากนั้นอาจารย์จะเลือกที่ตัวนี้นะ ในค่าของ volume ให้เรากดที่ตัวเมาส์นะครับ ลองคลิกดูนะ แล้วก็กด explore อ๋อ นี่คือเปิดแฟ้มนะครับ โอเค มีตัว พี เอช พี MyAdmin แล้ว นี่เราก็เริ่มเห็นเค้าลางแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสร้าง Database กันนะ โอเคครับ เราก็จะกลับมา ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการเช็คที่ตัวหน้าเว็บเพจของเขาอะนะ ก็วิธีการก็คือนี้มาที่หน้าตัวโปรแกรม xampp เนี่ยนะ ให้เราไปเลือกที่ตัว go to application นะครับ คลิกที่ go to application ปุ๊บเข้าไป มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ ก็คือหน้าลงโปรแกรม Wordpress แต่ทีนี้เรายังไม่ได้สร้าง Database เนี่ย มันจะไปทำงานไม่ได้ เพราะว่าเวลาโปรแกรมมันถามหา Database เนี่ย เราก็จะต้องต้องกรอกข้อมูลเข้าไปนะวิธีการก็คือให้เราไปที่ด้านบนนะครับในตรงตำแหน่ง ยู อาร์ แอล เนี่ย ให้เราพิมพ์เข้าไปนะครับคำว่า local ภาษาอังกฤษนะครับ local host นะครับ colon แล้วก็ แปดศูนย์แปดศูนย์ นี้พอเราคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะมีตัวนี้ พอดีของอาจารย์เคยเข้าไปแล้ว ก็คือมันจะมีตัว local host นี่นะ แปดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ พิมพ์ไปตามนี้เลยก็ได้ หรือเราจะพิมพ์ backslash นะแล้วก็ php นะครับ มันจะขึ้นมาให้อย่าง my admin นะครับ แล้วก็ slash อีกทีหนึ่ง slash นะครับ ก็คือ local host colon แปดศูนย์แปดศูนย์ slash php my admin ครับ แล้วก็กด enter เข้าไป โอเค มันก็จะเข้ามาที่หน้า php my admin นี่คือวิธีการสร้าง database เอาไว้เก็บของนะ เราก็จะมาคลิกที่ตัวตำแหน่ง new นะครับ คลิกที่ new ตรงนี้ด้านบนนี่นะ แล้วอาจารย์ก็จะสร้างที่ตรงนี้ database name สมมติว่าอาจารย์ตั้งชื่อว่า test ภาษาอังกฤษ test นะครับ ทดสอบ เพราะว่าอาจารย์เคยสร้างมาแล้วนะครับ นี้เราจะสร้างใหม่ ก็ตั้งชื่อว่า test นะครับ ตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนค่านะครับ เป็น ยู ที เอฟ แปด ด้านบนนะ เลื่อนลงมา ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ อันนี้ ยู ที เอฟ แปด นะครับ ขีด General แล้วก็ขีด ซี ไอ นี่คือค่าพื้นฐานแล้วกันนะครับ ทั่วๆไป นี่คือต้องให้ได้ตามนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่สร้างให้นะครับ จากนั้นเราก็เลือกที่ create ตึกเข้าไป สามารถสร้างได้ เอาเปลี่ยนชื่อก็ได้ โอเคอาจจะ ให้ชื่อเป็นชื่อเราเองก็ได้ ซ้ำกันนิดหนึ่งเป็น ศูนย์สองแล้ว นะครับณัฐพัฒน์ ศูนย์สอง ยู ที เอฟ แปด General ซี ไอ โอเค เรียบร้อย มันก็จะสร้างให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้มาแล้วนะครับ เป็นณัฐพัฒน์ ศูนย์สอง นี้ต้องจำมานิดนึงนะ ว่ามันคือค่าที่เราตั้งชื่อไว้ว่าอะไร นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็พอจะ ได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับไป นะครับที่ ตัว หน้า xampp โปรแกรมเนี่ยนะ กดไปที่ go to application นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าติดตั้งตัว Wordpress นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอาจารย์จะให้เราไปเซตค่าตัวหนึ่งนะ ก็คือที่ตรง volume เนี่ย นะครับ ปกติมันจะอยู่ที่เมาส์ธรรมดา นะ ถ้าเราต้องการจะเข้าไปแก้ไข ข้อมูลหรืออะไรบางอย่างเนี่ยไปที่ volume แล้วเลือกที่เมาส์เนี่ยนะครับ คลิกที่เมาส์มันจะมีคำว่า explore พอมันเปิดหน้าต่างเป็นตัว xampp ขึ้นมาเนี่ยนะ ให้เราลองเลื่อนมานะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า htdoc นะ htdoc แฟ้มนี้ดับเบิลคลิกเปิดเข้าไป นะครับ แล้วเราไปหา ไฟล์ที่ชื่อว่า wp นะ config sample php ครับ คลิกขวา open with อาจารย์จะเปิดจาก text editor นะ text edit นั่นแหละ คลิกเข้าไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ แก้ไขนิดนึงนะ ตรงนี้ด้านล่างเนี่ยเราจะไล่ลงมานะครับ มันจะมีชื่อตัวโดไอตัว database name เนี่ยนะที่เราทำการ ใส่ไว้เมื่อกี้เนี่ย ก็คืออาจารย์ตั้งไว้เป็นณัฐพัฒน์ นะครับ ศูนย์สอง นะใส่ให้ตรงนะ ใส่ชื่อให้ถูกด้วย ต่อไปตรง user นะ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ ลากแท็บไว้ ระหว่างตัว ไอ้ฟันหนูเนี่ยนะ หรือตัววงเล็บเนี่ยนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้ root root นะครับ อันนี้ก็บังคับนะ เป็นคำว่า root เน้นๆนะ เสร็จแล้ว password ตรงนี้เราไม่ต้องใส่นะครับ ก็ลาก ลากเสร็จแล้วก็ delete มันก็จะเป็นคล้ายๆอย่างนี้ เป็นฟันหนูสองอัน อ่า เรียบร้อยก็คือชื่อ database name ก็เป็น นัทพัฒน์ศูนย์สอง นะครับ ตัว database user ก็ใช้คำว่า root r o o t นะ แล้วก็ password ไม่ต้องใส่นะครับ แค่นี้เองแล้วเราก็ไปเซฟข้างบนนะ ไฟล์แล้วก็เซฟทับเข้าไปครับ เซฟทับเข้าไป โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดไปครับ ปิดโอเคนะนะ ให้เรามาคลิกตรงนี้ ตรงชื่อเนี่ยนะ ดับเบิลยู พี config เนี่ย ให้เราตั้งชื่อใหม่นะครับ โดยเอาไอตัว sample ออกแล้วก็ขีดออกนะครับ ก็เป็นแค่นี้ ดับเบิลยู พี ขีด config php นะแค่นี้นะครับ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งนะ วิธีการก็กลับมาที่ general นะครับ เลือกที่ go to application นะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ เราก็ตั้งชื่อเว็บไซต์ของเรานะอาจารย์ตั้งชื่อว่าอะไรดี my travel สมมติอย่างนี้ my travel ครับ username ก็เราก็ใช้ admin จำง่ายๆ แล้วตรง password อันนี้มันยากไป เราก็เอาง่ายๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ มันจะบอกว่า very weak ก็ช่างมันนะ เราไม่ต้องสนใจ แล้วก็คลิกที่ confirm นะครับ อีเมลนี้ก็จริงๆแล้วไม่ต้องใส่หรือใส่ไปมั่วๆก็ได้ มันไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่ามันเป็น database แบบจำลองนะ ac dot th โอเค เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องติ๊กนะ ให้มันมองเห็นใน Search Engine นะครับ จากนั้นเราก็กดที่ install อ่า นี่ก็เรียบร้อย มันก็จะขึ้นว่า success แล้วก็เราก็กด login เข้าไปเลยนะครับ นี้เราก็จะพิมพ์เข้าไป เมื่อกี้เราตั้งชื่อไว้ min admin นะ password หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ให้มันจำไว้ด้วย คลิกเครื่องหมายถูก แล้วกด login ก็ save password ไว้ โอเค นี่ก็เข้ามาที่หลังบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็หลังบ้านเรา มาดูที่หน้าบ้านก็ มันก็จะเป็นนี้ที่เป็นแบบค่า default นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปรับแก้ไขมัน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ